วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่ 1 เมษายน 2565 นะครับพาคุณฟังย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คึกคักมากทีเดียวสำหรับการที่วันประชาธิปไตยเบ่งบานนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่กทม รวมไปถึงที่เมืองพัทยาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าเป็นการเลือกตั้งในระดับประเทศสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเฝ้ารอแล้วก็อยากจะทราบมุมมองเรื่องราววิธีคิดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลายต่อหลายคนนั่นก็คือเรื่องของการทำโพลนั่นเองการสำรวจความคิดเห็นในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจนะครับหรือว่าชีวิตประจำวันต่างๆนานาเหล่านี้นั้นน่าจะทำให้หลายๆคนได้มีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นและวันนี้ศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมมีความหมายมากเลยทีเดียวนะครับเราอยากจะรู้ว่าคนที่อาสามาเป็นผู้ว่ากทมจะทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นั้นเขาจะมีวิธีคิดอย่างไรและแน่นอนครับประชาชนเองก็คงจะได้มีโอกาสสะท้อนแนวความคิดต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นณวันนี้ถ้าหากว่าเรามาดูการทำโพลประเภทต่างๆที่สามารถตอบคำถามประชาชนได้อย่างโปร่งใสและจะมีโอกาสได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นั้นมาพิจารณาก็เรานึกถึงหนึ่งในโพลชั้นนำนั่นก็คือนิดาโพลนะครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลจะมาคุยกับเราในประเด็นนี้จะได้คุยกับอาจารย์กันในหลากหลายคำถามที่หลายๆคนให้ความสนใจครับอาจารย์มาแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเอ๊ะผมทราบมาว่านิดาโพลนี่คือโพลอันดับหนึ่งของเมืองไทยหมายถึงว่าเป็นโพลแรกของประเทศไทยถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับจริงๆเรา หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเราทำโพลครั้งแรก 2518
โอ
นะครับแล้วก็
้ ครับผม
พอ 2019 เราก็หยุดทำ
ครับอาจารย์
หลายคนคงเข้าใจดีว่าเหตุการณ์ทางการเมือง 2019 เนี่ย มันแรงขนาดไหน นะครับเราก็เลยทางนิด้าก็เลยหยุดทำโพลหยุดไปยาวเลยครับหยุดแบบหยุดจนลืมไปเลยเป็นเสือหลับนานมาก
ใช่ ครับผม ครับ
นะครับจนทั้งปี 2551 เนี่ยท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ที่การบดีสมัยนั้นก็เลยรื้อฟื้นนิด้าโพลขึ้นมา
อ่า
นะครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีในการเก็บนะครับโดยมีท่านอาจารย์ประชุมสุวัฒน์เขียนระบบให้อาจารย์ปราโมทย์ กวดเจริญเขียนโปรแกรมให้เราเก็บข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือเพราะปี 51 เนี่ย คนไทยทั่วประเทศเริ่มมีมือถือกันมากขึ้นแล้ว
ครับอาจารย์
นะครับแล้วเราก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน นะครับ
นั่นแปลว่าเครื่องมือก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่ามาตรฐานในการทำโพลหรือว่าการสำรวจความคิดเห็นต่างๆที่นิด้าเริ่มต้นมาตั้งหลายสิบปีแล้วณวันนี้ยังคงเป็นมาตรฐานและคงเติมเต็มหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ครับผม ใช่ครับเรายังคงรักษามาตรฐานไว้นะครับแล้วคือ ยังรักษาคุณค่าของงานวิชาการไว้นะครับว่าการเก็บโพลเนี่ยนะครับมันจะมี bias ไม่ได้นะครับนะแล้วผลออกมาไงเนี่ยก็ต้องยอมรับเป็นของผลไปตามนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างคนเก็บโพลผมเนี่ยนะครับผมจะพูดเสมอบอกกับทุกคนว่า ว่าผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีค่านิยมทางการเมืองนะผมว่าแม้กระทั่ง พิธีกรเนี่ยนะครับคุณผู้ชายนะครับ
ครับผม ครับ
ก็มีค่านิยมทางการเมืองเลือกฝักเลือกฝ่ายเหมือนกันเราก็รู้ใครๆก็เลือกฝ่ายไม่มีใครไม่เลือกฝ่ายหรอกนะครับนะแต่
ใช่ ใช่
เวลาทำงานเวลาเก็บข้อมูลเนี่ย ให้แยก
อืม
ค่านิยมทางการเมืองส่วนตัวการลางานเนี่ยออกจากกัน
ครับ
อย่ามาปนกัน
ครับ
นะครับ เวลาโทรไปเขาบอกว่าคุณจะเลือกคุณชอบดาราคนไหน ถ้าเขาบอกว่าเขาชอบสมบัติเมธานีคุณก็ต้องติ๊กสมบัติเมธานีคุณจะไปติ๊กว่าเขาชอบณเดชน์ไม่ได้
ได้อ่า
นะครับถึงแม้ว่าโอ้คุณนี่เป็นแฟนคลับณเดชน์อย่างเรียกว่าเป็นติ่งแบบ สุดสุดลูกหูลูกตาติ่งสุดๆนะ
ครับ
คุณก็ต้องการสมบัติเมธานีถ้าเขาบอกเขาเลือกสมบัติเมธานี
อืม
นะครับนี่คือหลักการของการทำโพลของเรา
ครับ
นะครับว่าคุณต้องเอาเรื่องส่วนตัวกับงานออกจากกัน
ครับ
นะผมว่าสิ่งนี้ดีนะครับการเอาผมอย่างผมเนี่ยผมพยายามเอาเรื่องส่วนตัวกับงานออกจากกันเนี่ยชีวิตมีความสุขดีนะครับ
ได้เลยครับได้ครับ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องราวของการเก็บข้อมูลซึ่งอาจจะถูกใจไม่ถูกใจกับหลายๆคนที่เวลาได้เห็นผลโพลแล้วครับอาจารย์
ครับ
โพลการเมืองนี่ถือว่าเป็นโพลที่ร้อนแรงแล้วกระทบกับผู้ทำเยอะพอสมควรไหมครับ
ครับผมกระทบมากครับแต่เราเฉยๆนะครับคนทำโพลถ้าท่านคุณชัยไปถามดูนะไปถามไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นพดลนะครับหรืออาจารย์สุขุม
ครับ ครับ
นะครับที่ดุสิตโพลหรือซุปเปอร์โพลเนี่ย เราอยู่ในวงการนี้เราเข้าใจประชาชนเราเข้าใจความเป็นนานาจิตตังของประชาชน ทุกคนมีวิธีคิดที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
คนโพลไหนชอบก็ออกมาชม
อ่า
พอวันนี้โพลออกมา ไม่ถูกใจก
ค็รับ
มาบ่นมาว่าบางคนก็วิเคราะห์บางคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นวิธีการเก็บบาบาทั้งเหล่านี้
อ่า
เราไม่ถือบางคนไม่รู้วิธีเราก็ไม่ถือนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ประชากรไทย60กว่าล้านคนคุณเก็บ
อืม ครับ
1,300 กว่าเนี่ยพอแล้ว หลักการเขามีแค่นี้ครับหลักการเขาบอกเก็บ1,300ก็พอจะเก็บมาเยอะแยะให้เปลืองตังค์
ครับ
ฮะเอาตังค์ส่วนเหลือไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
นะครับ
ฮะ
ฉะนั้นเราไม่ถือ
อ่า
สังเกตดูครับผมไม่เคยออกมาเถียงเองซึ่งตามสบายใครอยากวิพากษ์วิจารณ์ในตามสบายเลย
ครับ
นะครับเราชินซะแล้วเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นโพลก็คือข้อมูลสำคัญนะครับไม่ว่าจะใช้ในเชิงของเศรษฐกิจการเมืองสังคมแม้กระทั่งถ้าหากว่าท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีโอกาสเก็บสำรวจข้อมูลต่างๆเหล่านี้นั้นก็เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับผมแล้วข้อมูลโพลเนี่ยผมพูดอย่างนะครับว่า มันคือความเห็นของผู้ตอบคำถามณขณะนั้น
ครับอาจารย์
คนเราบางคนเนี่ย3 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยวิธีคิดก็เปลี่ยนแล้ว
จริงครับ
ใช่ไหมครับบางที
ใช่ครับ
คิดก่อนนอนแบบนี้ตื่นเช้ามาเมื่อคืนฝันอีกแบบตื่นเช้าคิดอีกแบบนึงแล้ว
จริงเลย
ฉะนั้นอย่าแปลกใจนะครับผมไม่แปลกใจเลยว่าพอโพลเราทำเสร็จปุ๊บ สถานการณ์ทางสังคมมันแปรเปลี่ยนคิดกันอีกแบบนึงเราเฉยๆครับเรื่องเหล่านี้นะครับมันไม่โพลนะครับมันไม่ใช่เป็นผลแบบชั่วกาลนานชั่วกาลประวัติศาสตร์ไม่ใช่ครับผลณขณะนั้นเท่านั้นเองครับ
อืม ครับผม ครับ อ่า อ่า ครับอาจารย์ครับและโดยเฉพาะการที่จะมีการเลือกตั้ง 22 พฤษภาคมนี้นะครับ14 15 ท่านที่ขันอาสามาเป็นผู้ว่ากทม แล้วก็ต้องการได้รับการรับเลือกจากประชาชนเรามองแบบเศรษฐกิจก็คือเหมือนกับเป็น CEO ของเมืองหลวงแห่งนี้เลยนะครับอาจารย์
ครับครับ
หลักๆที่พวกเขาคงจะต้องการมากๆเลยก็คือ feedback หรือว่าความเห็นความคิดของประชาชนซึ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือแม้กระทั่งไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ตามแต่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับจะเป็นแกนของการทำโพลสำหรับผู้ว่ากทมครั้งนี้ครับอาจารย์
นะครับคือเราก็มีแผนไว้นะครับในการจะทำโพลเกี่ยวกับเรื่องว่าเขาต้องการในเชิงนโยบายใดๆบ้างสำหรับประชาชนในการแก้ไขปัญหากทมนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็จะมีโพลทั่วไปที่เราถามมาตรงๆอะนะวันเลือกตั้งคุณจะเลือกใครนะครับมีเห็นล่าสุด20
ครับ อ่า
คนมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่ใช่ 14 15 แล้วครับล่าสุด
ครับอ๋อขึ้นแล้วครับใช่นะครับ
ขึ้นแล้วครับนะครับ
แต่มาทีหลังก็เรียงตามเบอร์ตอนที่เขามาตามลำดับ
เรียงตามเบอร์ไป
ครับ
นะครับซึ่งผมว่ากว่าจะถึงวันสุดท้ายดีไม่ดีถึง30-40 คน
โอ้โห
นะครับผมเดานะ
เออ
นะครับ ก็คือว่า เราก็มีแผนจะทำสิ่งเหล่านี้นะครับจะถามว่า คุณต้องการให้ผู้ว่าเนี่ยมีนโยบายใดๆบ้างแล้วนี่เป็นต้นแต่ผมบอกให้เลยครับว่า นโยบายเนี่ย อาจจะโดนใจไม่โดนใจบ้างนะครับว่าแต่ผมกำลังมองว่าในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย นโยบายเนี่ย อาจจะเป็นปัจจัยที่มีผล ไม่มากนัก
ว้าวเหรอครับอาจารย์
นะครับไม่มากนักเพราะแต่ละคนนโยบายก็สวยๆกันทั้งนั้นนะครับนะวาดฝันกันเก่งทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าผมว่าปัจจัยมันไม่อยู่ตรงนั้น ปัจจัยมันอยู่ที่1คะแนนจัดตั้งในพื้นที่
อ๋อ
นะครับ2วิธีการดำเนินการหาเสียง
ครับ
3วิธีการในการดิสเครดิตผู้อื่น
อืม
แล้วเดินดันตัวเองขึ้นมานะครับวาทกรรมใหม่ๆเดี๋ยวค่อยดูครับใกล้ๆเลือกตั้งสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวจะเจอวาทกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
4-5 วันสุดท้าย
อืม
ก่อนไล่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ครับ
นะครับคุณชัยคอยรอดูวาทกรรมใหม่ๆเด็ดๆนะครับที่จะดิสเครดิต
อืม
ฝ่ายตรงข้าม
ครับอาจารย์
นะครับมันจะมีออกมาแบบ คอยดูกันมันมีมาแน่ๆนะครับยิ่งช่วงหลัง
ครับ
นะครับนักการเมืองเราเชี่ยวชาญการทำวาทกรรมทั้งนั้น
เก่งเหลือเกิน
นะครับฉะนั้น นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าผมก็เลยมองว่าจริงๆนโยบายสิ่งสำคัญแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่จะให้คนสนใจไปเลือกตั้งดีไม่ดีตอนนี้คนบางคนคนในสังคมกทมบางคนเนี่ยคิดไว้อยู่แล้วครับว่าวันนี้จะเลือกใครแทบไม่อ่านนโยบายเลยครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับโดยเฉพาะในกทมเนี่ยที่ผ่านมากี่ยุคกี่สมัยที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าก็ปรากฏว่าเขาบอกว่ากระแสก็จะเป็นตัวหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงผลนะครับ
ครับ
ม้าที่เต็งไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับบางทีแผ่วปลายก็มีเหมือนกันนะฮะ
มีครับมีทำไมไม่มีครับ
เยอะทีเดียว เออ
มีครับครั้งก่อนเลือกตั้งเมื่อปี56นะครับหม่อมสุขุมพันธ์กับ คุณวงศพัฒน์ นะครับนะ
อ๋อ ครับ
คุณมนต์พัฒน์ก็นำมาตลอดนำมาทุกโพลเลยครับนะครับนะ
อืม
ก็มา3วัน4วันสุดท้าย 4-5 วันสุดท้ายครับ คะแนนแปรเปลี่ยนเพราะวาทกรรมสั้นๆนิดเดียวเอง
นะครับ
นะครับทุกอย่าง แปรเปลี่ยนชีวิตใหม่หมดเลย
ผมไม่แน่ใจว่าคำหนึ่งที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆก็คือไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีวาทกรรมในเชิงที่เรียกว่า ถ้าเลือก คุณวงศพัฒน์เนาะคุณจะได้คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมาเป็นรองผู้ว่าพอชื่อนี้โผล่มาปั๊บนะครับคนกรุงเทพถือแก้วในมือตกพื้นทันทีตกใจ
อืม อืม ครับผม ตกเลย
รีบเปลี่ยนเสียงทันทีเลยครับ
ครับเห็นไหมฮะนี่คือปัจจัยที่เดี๋ยวในครั้งนี้คงจะได้เห็นแน่นอนวาทกรรมซึ่งก็ต้องพิจารณาใช้วิจารณญาณกันพอสมควรอาจารย์ครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าเรากลับเข้ามาสู่มาตรฐานของการทำโพลของนิด้าโพล หลายหลายคนทีเดียวไม่ว่าพอใจหรือไม่พอใจโดยเฉพาะฝั่งที่ไม่พอใจกับผลของการสำรวจนะครับมักจะอ้างจำนวนและในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ที่ตอบคำถามนะครับในลักษณะแบบนี้ตามมาตรฐานของนิด้านั้นก็จะมีตามหลักวิชาการใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับครับ
ว่าอาจจะต้องอายุเท่าไรมีสิทธิ์หรือไม่อะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ ซึ่งคืออย่างนี้นิด้าโพลเนี่ยเวลาเราเก็บโพลเนี่ยนะครับนะ เราจะสิ่งที่เราทำก็คือเราถ่วงน้ำหนัก เช่นถ้าเก็บโพลทั้งประเทศเราถ่วงน้ำหนักในเชิงของภาค
อืม ครับ
จำนวนของประชากรที่ตอบคำถามเราในแต่ละภาคเนี่ยต้องได้สัดส่วนกับประชากรจริง
ครับ
เช่นอีสานสูงสุด
ครับ
คนอีสานในประเทศไทยมีประมาณ 33% ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด
ปูไม่น้อยใช่
นะครับฉะนั้น
ครับ
33% ของจำนวน ของจำนวนประชากรที่ตอบคำถามเราเนี่ยต้องมาจากคนของในภาคอีสาน
อ่า
นะครับอันนี้คือเราเก็บอันนี้คือถ่วงน้ำหนักในเชิงของภาค2เราถ่วงน้ำหนักในเชิงของเพศ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเพศหญิงมากกว่าเพศชาย
อ่า
ประมาณ51ต่อ49ประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราถ่วงน้ำหนักเรามีการทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
ครับอาจารย์
เราถ่วงน้ำหนักในเชิงสัดส่วนของ generation
โอ้ยอดเลย
นะครับก็คือว่า 18 ถึง 25 เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอยู่ประมาณ 12% นะครับแล้วก็ 26 ถึง 35 มีประมาณ 16% อันนี้ทั้งประเทศนะครับนะเราไล่ไปเรื่อยนะครับฉะนั้น
ครับ
การทำโพล เลือกตั้งผู้ว่าหรือทำโพลคะแนนนิยมนะครับทางการเมือง เราเพิ่มเติมให้รายละเอียดมากขึ้นในสัดส่วนของ generation นั่นการทำโพลผู้ว่าเมื่อครั้งที่
นะ
11 เมื่อต้นมีนาที่ผ่านมา
นะ
นะครับเราใช้สัดส่วนนี้ครับสัดส่วนโดยแบ่งว่า ในกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยนะครับมีประชากร อายุเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเอาคุณต้องเก็บเท่าไหร่
อืม ครับ
เราแบ่งสัดส่วนชัดเจนครับ
ครับเพราะฉะนั้นใน
เพื่อไม่ให้มีคนมาว่าได้ครับว่าเก็บเด็กได้เด็กเก็บผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่
โอเค ประเด็นมันอยู่อย่างนี้อาจารย์ คือ 18 ถึง 25 เนี่ยว่าเราก็เรียกกันว่าเป็น new generation คือเป็นคนรุ่นใหม่นั่นเองซึ่ง
ครับผม ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าถึงการรับรู้ความชื่นชอบในสถานการณ์เมืองก็มีความชัดเจนมากๆดังนั้นกลุ่มต่างๆเหล่านี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแปรถูกไหมครับอาจารย์ถ้าเรามองเฉพาะในส่วนของ generation ก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับก็คือมีคนพูดถึงเยอะนะเรื่อง New Voter
ครับผม
นะครับNew Voter เนี่ยบางคนก็บอกโอ้มีถึง 6-7 แสนแต่ผมนับไม่ถึงหรอกครับผมนับได้ประมาณไม่เกิน
อืม
200,000 นะครับเพราะ
ครับ
New Voter เนี่ย เราจะไปนับตั้งแต่เลือกตั้งผู้ว่าเมื่อ10 ปีก่อน
อ่า
เราต้องนับตั้งแต่ปี 62เพราะเมื่อปี62มีคนกลุ่มหนึ่งได้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
ฮะ อาจารย์
นะครับฉะนั้นต้องนับตั้งแต่ปี62ว่าตั้งแต่ปี62ใครบ้างที่ยังไม่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเขามีสิทธิ์ณวันนี้
อืม
นะครับซึ่งมันก็ผ่านมา3ปีเนาะ62 ถึง65 เฉลี่ยปีละ
ครับ ครับ
60,000 จาก6 38อ่ะผมบวกให้อีกหน่อยก็ 200,000 พอดีแหละ
อ่า
นะครับก็ประมาณ 200,000 คน New Voter
ครับ
แต่ถาม New Voter เนี่ยจะเทไปที่คนใดคนหนึ่งไหมไม่ครับ ไม่ครับมันกระจาย
อ่าฮะ
ไปครับแล้วก็ผมว่าเด็กรุ่นใหม่ก็มีวิธีคิดของตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็เรียนรู้จาก กระแสจากสื่อจากอะไรทั้งหลายนะครับแล้วก็มีวิธีคิดตัวเองผมว่าไอ อะไรนะกระแสแบบเมื่อเลือกตั้งปี
ครับ
62นะครับที่บอกว่าถ้าเราเป็นวัยรุ่นต้องเลือกพรรคเนี้ย
อ๋อ
มันไม่มีละ
ครับ
เมื่อก่อนตอนปี62มีนะครับเพราะว่าอย่างไม่เอาอะไรอย่างร้านผมเนี่ยนะครับนะถามว่าเลือกใครนะครับตอนนั้นเลือกพรรคอนาคตใหม่ถามเลือกทำไมพรรคอนาคตใหม่
ครับผม อ่า
เขาบอกว่าเราเป็นวัยรุ่นต้องเลือกอนาคตใหม่
โอ
สั้นๆเลยครับไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับ
้ ครับผม
นะครับนะแต่ผมว่ากระแสนี้ไม่มีละกระแสนี้ไม่มีละแล้วก็เวลาผมแตกข้อมูลโพลมาดูณปัจจุบันเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ก็ค้นพบว่ามีคนหนุนคุณวิโรจน์ในกลุ่มเด็ก
อืม
18-25 เนี่ย
อืม
1 ใน 4 25%
อืม
แต่ คน 40% ของกลุ่ม 18-25 หนุนอาจารย์ชัชชาติ
โอโอเคเลย
นะครับแสดงว่าเขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยวัยรุ่นต้องเผาพรรคนี้
โอ้ น่าสนใจ ครับผม
นะครับทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนแล้ว3 ปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเวลาก็กลายเป็นตัวแปรอีกหนึ่งกับการที่การรับรู้การเข้าถึงการตัดสินใจใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
นะครับ
ใช่ครับเวลาเนี่ยคือเดี๋ยวนี้นะครับคุณวินัย ไอ้การปล่อยข่าวการสร้างกระแส มันทำได้
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย คนมันรู้ทันกันหมดละ
นั่นแหละ
ใครสร้างกระแสมาฉันก็ต่อต้านกระแสได้
ครับ ครับ
ภายในไม่กี่ชั่วโมงถัดมาฉันต่อต้านได้เลย
อ่า
ทุกคนมันรู้วิธีสู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
นี่ตอนเลือกตั้งปี62เนี่ยนะครับ <laughs> พรรคฝั่งเนี่ยนะครับ
อืม
ฝั่งสวนิดนึงเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบพวกนี้แต่ตอนนี้เริ่มเรียนรู้แล้ว
อ๋อ อ่า
นะครับ
ฮะพออยู่มานานก็ได้ศึกษาไปแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่าง
ได้ศึกษาแล้วเริ่มรู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยฉันจะต้องเปลี่ยนวิธีการหาเสียงยังไงบ้าง
ๆครับ
จะต้องเปลี่ยนวิธีการตอบโต้ยังไงบ้างฉันจะมายืนร้อยนักข่าวเอาไมค์มาจ่อปากไม่ได้แล้ว
อ่า
ฉันต้องหาวิธีใหม่แล้ว
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับมีบางคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตเวลาที่มีโพลมาซึ่งโพลก็มักจะทำเป็นระยะเป็นช่วงเวลาที่กำหนดเอาไว้ถูกต้องไหมครับพอณวันที่มีการเลือกตั้งแล้วผลของการเลือกตั้งออกมาเขาบอกว่าหักปากกาเซียนบ้างสวนกระแสโพลบ้างนั่นคืออาจจะต้องหันไปมองปัจจัยใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ
New Voter เนี่ยบางคนไม่ไปลงคะแนนนะครับอาจารย์มีสิทธิ์แต่ไม่ใช้สิทธิ์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
คืองี้คืออย่าไปคาดหวังว่า ทุกคนเนี่ยอย่างเช่นผมเวลาผมถามว่าเลือกตั้งครั้งเนี้ยคุณจะไปใช้สิทธิ์ไหม
ครับ อืม
ผมการันตีได้ครับว่า 90% ตอบว่าไปใช้สิทธิ์
ครับ
แต่ถึงเวลาจริงเดินจริงอ่ะประมาณ 70% ก็บุญแล้ว
อ่า
นะครับอันนี้คือเรื่องความเป็นจริงนะครับฉะนั้น
อ่า
ถามว่าโพลเนี่ยมีการถูกหักปากกาเซียนไหมมีถูกหักบ้าง
ครับ
นะครับกทมกับทั้งประเทศเนี่ยผมไม่เคยกลัวเลยเรื่องการถูกหักปากกาเซียนในการเลือกตั้งระดับกทม
ครับ
ผมกลัวในระดับประเทศมากกว่า
อันนั้นน่ะสิครับ
เพราะระดับประเทศเนี่ย ปัจจัยแทรกซ้อนมันเยอะ
เยอะ
นะครับปัจจัยที่สามารถพลิกเสียงภายใน1คืนได้
ครับผม
พิธีกรน่าจะเข้าใจว่าคืออะไรนะครับนะมันสามารถพลิกได้ใน1คืน
เห็นกันอยู่ รู้ ครับอาจารย์
นะครับ แต่กรุงเทพไม่ใช่
อืมอืม
กรุงเทพปัจจัยเหล่านี้ก็มีก็จริงแต่มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่จะไม่สามารถพลิกเสียงได้1คืน
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้น การทำโพลของเราเนี่ยแน่นอนกฎหมายมันบอกว่า7วันก่อนการเลือกตั้งเนี่ยห้ามเปิดเผยผลโพล
ครับ
ทำได้นะครับเราก็จะมีการดำเนินการด้วยการเก็บก่อนการเลือกตั้งประมาณ
ครับ
3-4 วันแล้วจะไปเปิดเผยหลังปิดหีบ
อืม ครับ
นะครับ
ครับซึ่งสมัยนี้ไม่มี exit poll แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ยังทำได้ครับเขายังอนุญาตทำได้นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
exit poll เนี่ยอันตรายนะ
อันตรายมาก
ความเสี่ยงของการถูกต้องเป๊ะกับคือถ้าถูกต้องเป๊ะถือว่าโชคดี
ครับ
แต่ความเสี่ยงของการผิดพลาดเยอะมาก นะครับ
โอ้
ผิดพลาดตรงไหนตรงที่ผู้ตอบไม่มั่นใจว่าคนมาถามคือใคร
โอเค
ก็เลยตอบไปแบบมั่วๆเพราะไม่รู้คนมาถามเนี่ยเป็นหัวคะแนนของฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าต้องการจะเดินมาเช็คเสียงหรือเปล่าตายแล้วฉันอยู่ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ยิ่งมีมาเฟียมีอิทธิพลด้วยฉันจะตอบไงดีเอางี้กันฉันรู้ว่ามาเฟียชอบเบอร์นี้ฉันบอกว่าเบอร์นี้ไปเลยกันหมดเรื่องหมดราว
อ๋อ อ่า อ่า ครับผม ครับ อ่า
อันนี้
อ่า
ผิดพลาดเยอะมาก exit poll
ครับอืม
แต่ ถ้าเป็นการเลือกตั้งในพื้นที่ที่ไม่มีอิทธิพลเลย
ครับอาจารย์
คนไม่กลัว
ครับ
exit poll สุดยอดครับ
อืม
แม่นเป๊ะเลย
อืม
เป๊ะยิ่งกว่าเก็บก่อนเลือกการเลือกตั้งอีก
ครับอยากจะให้มีแบบนั้นเยอะๆนะครับแต่ว่าทุกวันนี้สิ่งที่เรารู้เราเห็นกันก็คือว่าโอ้โหการเลือกตั้งนี่มันก็กลายเป็นเรื่องของการกระจายรายได้ไปแล้วในวิธีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะอาจารย์
ครับใช่ครับดู
อืม
ดิครับตอนนี้ เมื่อวานนะนี่ขนาดเมื่อวานเพิ่งสมัครนะครับนะคุณชัย
ครับอาจารย์ครับ
ผมเห็นรถไอ้รถกระบะที่ปิดป้ายสองข้างอ่ะ
อ่าฮะ
วิ่งกันเต็มไปหมดเลย
อาจารย์
โอ้แค่นี้ธุรกิจก็เดินหน้ากันแล้วครับไหนจะป้ายไหนจะโปสเตอร์ไหนจะค่าแรงคน นะครับแล้วเงินเหล่านี้ก็ลงไปสู่ค่าอาหารค่าอะไรต่างๆมากมาย
อืม
นะครับนะ
ฮะ
ตอนนี้ทุกอย่างเดินหน้าครับ
ครับผม
ดีเหมือนกันครับครับไปปั่นเศรษฐกิจหน่อย
ครับผม
ครับ
ทีนี้ หันมามองของประชาชนอำนาจในมือท่านกำลังจะต้องถูกผ่องถ่ายไปให้กับคนที่มีความจริงใจมีความตั้งใจมีฝีมือนะครับในการที่จะบริหารกรุงเทพมหานคร เราจะสามารถสะท้อนสิ่งต่างๆเหล่านี้จากการสำรวจของนิด้าโพลได้อย่างไรครับอาจารย์
คืองี้เราคงไม่ได้ไปถามในเชิงว่าโอ้เขาจะกำลังจะมอบอำนาจให้ใครเลยเราคงไม่ได้ถามเหล่านั้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวผลโพลมันสะท้อนเห็นว่าคนเนี่ย ไว้ใจใครให้เข้ามาเป็นผู้ว่าแต่ยังไงก็ตาม บางทีการเข้าไปตัดสินใจในการเลือกใครเป็นผู้ว่าเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้มาจากเหตุผลอะไรที่มันฟังดูแล้วมันมีเหตุผลแบบ ฟังขึ้นนะ
อืม
บางทีมันมีเหตุผลแบบฟังไม่ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะครับจริงๆการที่คนไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลในเชิงของนโยบายอย่างเดียวไม่ได้มีเหตุผลในเชิงของว่ามีความรู้สึกว่าคนนี้มันเก่ง
อืม
เปล่ามันมีเหตุผลอื่นสารพัดเต็มไปหมดเลยฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยผมพยายามจะบอกถ้าให้ผมเตือน
ครับ
ผู้รับฟังในขณะนี้นะครับนะ
ครับ
ก่อนที่ท่านจะไปใช้สิทธิ์นะครับ2 นาทีของท่านในคูหาผมขอใช้แค่เวลาแค่2 นาทีนะครับ
อาจารย์
<laughs> นะไปประชาธิปไตย2 นาทีของท่านเนี่ย
ครับ
นะครับก่ายหน้าผากคิดหนักๆหน่อย
อืม
แล้วค่อยกา
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะกาเสร็จ เขาจะอยู่กับท่าน4 ปี
ครับ
นะครับแล้วยิ่งผู้ว่าเนี่ยไม่ค่อยโดนปลดง่ายๆหรอก
อ่า
นะครับอยู่กันไปยาวเลย
ครับ
นะครับนะนอกจากว่าอย่างรอบที่แล้วอาจจะมีปัญหานิดนึง
ครับ
นะครับเพราะเนื่องจาก <laughs> เป็นยุคพิเศษนิดนึง
ครับ
นะครับฉะนั้นเขาอยู่กับท่าน4
อ่า
ปี
ครับ
นะครับก่อนกาเลือกใครก่ายหน้าผากคิดนิดนึงแล้วค่อยกา
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขา ท่านจะชีวิตจะดีไม่ดีในกรุงเทพเนี่ยนะครับน้ำจะท่วมไหมรถจะติดไหมไฟจะพอไหมขยะจะมีคนเก็บไหมนะครับกล้องวงจรปิดจะเป็นกล้องจริงหรือกล้องดัมมี่
ครับ
อยู่ที่คนนี้แหละครับ4 ปี
อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นการบ้าน เรียกว่าสอบครั้งใหญ่สำหรับประชาชนที่มีสิทธิเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้ นะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวง
ก็คือถ้าคิดพลาดก็ยาวอะครับ
<laughs> ครับผมทั้งหลายทั้งปวงถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเวลาท่านเป็นคนที่โชคดีได้รับการสอบถามนะครับก็คงควรจะต้องตอบตามความเป็นจริงเพื่อที่จะให้มีการสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างไป
ถูกต้องครับครับ
นะครับอาจารย์
ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับผมครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราคงต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการติดตามนะครับการเมืองนี่นะฮะเป็นเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องการแสดงด้วยนะครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับผมไม่รู้ใครจริงๆไม่รู้ใครคิดอะไรกันแน่นะครับเบื้องหน้าพูดอย่างเบื้องหลังรู้ทำอะไรบ้างเปล่า
ดูไม่ออก โอเค ใช่เลย ได้เลยครับเดี๋ยวโอกาสหน้าขอความรู้จากอาจารย์อีกครับผมเชื่อว่านิด้าโพลที่สะท้อนออกมาเนี่ยจะทำให้ประชาชนได้รับรู้ข้อเท็จจริงนำไปใช้เป็นเกณฑ์ในการที่จะตัดสินใจในการที่จะทำหน้าที่ประชากรที่ดีสำหรับการเลือกตั้งนะครับวันนี้กล่าวขอบพระคุณอาจารย์สุวิชาครับโอกาสหน้าขอความรู้ใหม่ครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ